พาคุณผู้ชมไปที่วัดทุ่งแต้กันแน่นะคะ เพิ่นบอกว่า 1 ปีกะจะมีอยู่เทื่อเดียว แล้วก็เป็นการสืบสานตำนานเรื่องของประเพณีจุดไฟตูมกาหนึ่งเดียวในโลกนั่นเองค่ะ ที่วัดบูรพาบ้านทุ่งแต้ ตำบลทุ่งแต้ อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร นายชรินทร์ ทองสุข ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร ได้นำหัวหน้าส่วนราชการ ภาคเอกชน นักท่องเที่ยว ร่วมกันจุดไฟตูมกาเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ในวันออกพรรษา ในงานประเพณีออกพรรษา โดยมีพระครูปริยัติพลากร เจ้าอาวาสวัดบูรพาบ้านทุ่งแต้ และกับผู้นำชุมชน พี่น้องชาวตำบลทุ่งแต้ พากันเยี่ยมชมต้นไฟตูมกาค่ะ โดยการจัดงานประเพณีออกพรรษาจุดไฟตูมกาที่วัดบูรพาบ้านทุ่งแต้ ยังคงเป็นประเพณีหนึ่งเดียวในโลก ที่มีการนำลูกตูมกามาตกแต่งให้มีความสวยงาม ถวายแต่แด่พระรัตนตรัยในวันออกพรรษา ซึ่งก็มีความประณีตสวยงามตระการตา และก็มีเอกลักษณ์หนึ่งเดียวในโลก กิจกรรมภายในงานก็จะมีซุ้มต้นไฟตูมกา การสาธิตเฮ็ดไฟตูมกา ถนนคนเดินก็จะตกแต่งสวยงาม มีการจำหน่ายสินค้าทางวัฒนธรรม พิธีตุ้มโฮมสอนขวัญ พิธีบูชามารข้าว และก็จุดไฟตูมกา ชมการฟ้อนรำไฟตูมกา และก็กิจกรรมอื่นๆ อีกหลายอย่างเลยทีเดียว ภายหลังออกพรรษาแล้วประชาชนและก็นักท่องเที่ยวก็ยังคงสามารถที่จะมาเที่ยวชมต้นไฟตูมกาที่สวยงาม และก็ศิลปะวัฒนธรรมของชาวตำบลทุ่งแต้ได้ทุกมื้อ ที่ศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชย์นะคะ ศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชย์ ตำบลทุ่งแต้ อยู่วัดบูรพาบ้านทุ่งแต้ อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร บ่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ ผู้ใดอยากจะไปเบิ่งก็ไปเบิ่งได้เลย โดยชาวตำบลทุ่งแต้ก็พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยว ให้มาสัมผัสวิถีชีวิต เสน่ห์ของชาวบ้านทุ่งแต้ แล้วรับรองว่าจะบ่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ก็ถือว่าเป็นประเพณีหนึ่งเดียวในโลกค่ะ ไปเบิ่งนะคะ ลูกไฟตูมกากันแล้วกะนะคะ จะได้เรื่องราวของวิถีชีวิตในชุมชน